ถ้านับดูแล้ววันเวลาเนี้ยผ่านไปเร็วมาก ปีหนึ่งเนี่ยผ่านไปเร็ว เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยก็อีกไม่กี่ปีก็เกษียณ เพราะนั้นก็ควรจะมีอะไรที่รองรับ เพราะเป็นคนที่แบบไม่ชอบอยู่นิ่ง ไม่ชอบอยู่เฉยๆ เพราะฉะนั้นการที่มีอะไรมารองรับเนี่ยก็น่าจะดีขึ้น ก็เลยคิดหาว่าเฮ้ยอยากขายของอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยสร้างกะรวยกล้วยขึ้นมา มีความรู้สึก ใครๆก็ทำกาแฟ ใครๆก็ทำเบเกอรี่ ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะร้านกล้วย กล้วยทอด ทำยังไงให้ร้านกล้วยทอดเนี่ยมันอัปเกรดขึ้นมาให้เข้ากับยุคทันสมัยของคน เพราะคนจะมองว่าเฮ้ยกล้วยทอด แล้วกล้วยทอดแล้วยังไง มีคนเคยถามอย่างสภาหอการค้าไทย เคยถามว่ากล้วยทอดของคุณแล้วยังไง ก็เลยบอกว่ากล้วยทอดของเรามีการปรับ เพื่อให้เข้ายุคกับทันสมัย ให้เข้ากับเด็กวัยรุ่นในสมัยปัจจุบันของเรามีกล้วยทอด ซึ่งไม่ใช่กล้วยทอดธรรมดา เป็นกล้วยทอดที่สูตรไร้น้ำมัน